เดี๋ยววันนี้มา ลองมาเดินเที่ยว ซื้อของที่ dick's กัน Sporting Goods dick's นะครับ ว่ามีอะไรหรือเปล่าอยู่ในนั้นเป็นเครื่องอุปกรณ์กีฬานะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่ามีอะไรบ้างไปครับ นี่ให้ดูมุมกว้างๆ นี่เป็น ช็อป ไนกี้ เสื้อกีฬา เสื้อกันหนาวก็มีนะครับอุ้ยร่วง เสื้อกันหนาว สวยดี ช่วงนี้เป็นเข้าหน้าหนาวก็จะมีเสื้อกันหนาวเยอะหน่อย แต่ส่วนใหญ่จะเป็นเสื้อกีฬา เสื้อวิ่งกางเกงวิ่งครับ running นี่ ข้างบนก็จะเป็นกางเกง วิ่ง ข้างล่างก็จะเป็น กางเกงขายาว สวยงามครับ เดินต่อมาก็จะเป็น ร้าน Under Armour นี่เป็นชุดออกกำลังกาย เหมือนเดิม โอ้โห ตัวนี้สวย เสื้อสวย ก็ไม่ต่างกันกับไนกี้ คุณภาพก็ดีๆพอๆกัน แต่ Adidas โดนยกไปแล้ว ปกติ Adidas จะอยู่ฝั่งนี้ อ๋อ มีช็อปเล็กๆของ Adidas อยู่ตรงนี้ มีเสื้อ ริมาดริด น่าจะเป็นปีที่แล้ว ลิเวอร์พูลก็มี นี่ แล้วก็เป็นแมนยู สแนปดราก้อนตัวนี้แมนยูโอ้โห ของจริง มีหลายไซส์เลยครับแมนยูลิเวอร์พูล เดี๋ยวดูราคาสิตัวอะไร ตัวละ100 บาท นะครับมีเมสซี่ด้วยตรงนี้ ตัวนี้เป็นโรนัลโดโอ้โหเด็ดจัด เป็นของ Adidas นะครับ ไม่แน่ใจว่าเป็นปีนี้หรือเปล่าหรือปีที่แล้วน่าจะเป็นปีที่แล้วนะครับผม เดี๋ยวเรามาเดินดูอุปกรณ์กีฬากัน นี่เป็นอุปกรณ์ แคมปิ้ง อุปกรณ์แคมปิ้ง เป็นเตาเป็น อุปกรณ์ทำกับข้าวในป่า <coughs> เดี๋ยวดูคร่าวๆครับผม มีแก๊ส เก้าอี้นั่ง พวกกระเป๋าเป็นพวกถุงนอนครับ ถุงนอน สำหรับสายแคมปิ้ง สามารถพกพาสะดวก ไปนอนตามป่าได้ง่ายๆเลยครับ แล้วกระเป๋า แคมปิ้ง <coughs> อันนี้ก็ดี นี่มีพวกแก้วน้ำแก้วกาแฟอันนี้สวย นี่เป็นแก้วกาแฟ ส่วนฝั่งนี้ก็เป็น บาสเกตบอลฟุตบอลลูกบาสลูกบอลเต็มเลย สวยๆทั้งนั้นเลยโอ้โห แล้วก็ลูก อเมริกันฟุตบอล ของลอตโต้ ก็มี สนับแข้งสำหรับนักฟุตบอล นี่อาดิดาสครับ เป็นบอลที่ใช้แข่งเป็นบอลโลก มี เฮเมต อันนี้เป็นจูดเบลลิงแฮม ฟุตบอลเวิลด์คัพ 2026 ตรงนี้เป็น ลามินยาลา ลามินยามาน ลูกที่2เป็นเมสซี่ 3เป็นจูดเบลลิงแฮมครับผมดูครับสวยงามมาก ให้ดูกันครับผม นี่เป็นหมวก แก๊ปสวยๆครับผม สำหรับคนที่ อยากได้ติดต่อมาได้ครับเดี๋ยวซื้อไปฝาก ซื้อไปขายนี่เป็นของโคลัมเบีย โคลัมเบียเสื้อกันหนาวเสื้อ ชุดที่แบบเดินป่านี่จะสวยเป็นพิเศษ จะดีเป็นพิเศษนะครับ นี่เป็นหมวกของโคลัมเบีย เดี๋ยวให้ดู จริงๆมันมีอุปกรณ์ตกปลา มีอุปกรณ์เกี่ยวกับ ธรรมชาติ เยอะแยะไปหมดเลยนะครับที่นี่มีหมดเลย แต่คงรีวิวไม่หมดวันนี้ เป็นเก้าอี้นั่งเป็น สวิมมิ่งว่ายน้ำอะไรพวกนี้มีหมดเลย อันนี้เป็นเต็นท์ก็มีครับ กันแดด อันนี้มาถึง North Face ครับนี่ North Face สวย North Face นี่ก็เป็น อีกหนึ่งแบรนด์ที่ใส่ดีมากๆแล้วก็ ใส่แล้วสวย มีทั้งเสื้อ กันแดดกันฝน กันหนาวมีหมดครับ นี่ ของ North Face รีวิวให้หน่อย สวยๆนะตัวนี้สวย ไหนดูก่อนดู เข้ามาถึงรองเท้าครับศูนย์รวม นี่เป็นรองเท้ากีฬาโอ้ยอันนี้สวย รองเท้ากีฬาครับ ไนกี้นี่เป็นเบสบอลรองเท้าเบสบอล นี่เป็นรุ่นของเด็ก อาดิดาส นี่ มาถึง soccer แล้วนะครับตอนนี้ ของ ไนกี้นี่สวยมากครับ สีส้ม โอ้โหสวยจริงๆมันน่าจะเบาด้วยจับดูหน่อย เบาสบาย หุ้มข้อก็มี ตัวนี้สวย Air Zoom นี่โอ้โห น่าจะเบาสบายมากเลยตัวนี้ อาดิดาสก็ไม่น้อยหน้า พูม่าก็มีครับพูม่าตัวนี้ <coughs> แล้วก็เป็นรองเท้า วิ่งรองเท้าเดินแฟชั่นทั่วๆไป แบรนด์ก็จะเป็นของไนกี้ นะครับตัวนี้ ฝั่งนี้ขึ้นมาก็เป็น Adidas อัลตร้าบูทนะครับผมตัวนี้ก็นุ่มใส่แล้วนุ่ม Nike Zoom สวยๆทั้งนั้นโอ้โห ฝั่งนี้เป็นของผู้หญิงนะครับก็จะพอๆกัน เดี๋ยวถ่ายให้ดูบรรยากาศนะครับผมว่า ร้านก็จะประมาณนี้ แต่มีครบทุกอย่างครับอุปกรณ์ต่างๆมีหมด นี่ของผู้หญิงครับตัวนี้สวย ไนกี้ไนกี้ทั้งนั้น โอเคครับเดี๋ยวเราน่าจะเดินออกกันไปแล้ว วันนี้ก็ไม่ได้อะไรเพราะว่า ของที่ซื้อไว้ก็มีหมดแล้วนะครับ เป็นรองเท้าแตะก็มีนะไนกี้อาดิดาสมีหมดครับ มาดูกันสวยๆ ฝั่งของผู้หญิงก็เป็นเหมือนกันนะครับเป็นช็อปไนกี้ช็อปอะไรอาดิดาส ช็อปต่างๆเหมือนกัน โอเคครับ เดี๋ยวเดินออกกันไป ฝั่งนึงก็จะเป็นกอล์ฟ Pro Shop ก็ฝั่งของผู้หญิงเสื้อผ้าผู้หญิง 83,000นี่ก็จะเป็นแว่น ตา กันแดด แว่นกันแดดที่นี่แดดแรง โอเคครับ เดี๋ยวออกไปแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ รอบหน้าครับผม มีหมวกด้วย แอตแลนตาแอตแลนตา โอเคครับผม วันนี้ก็ ในเวลากลับบ้าน ไม่มีอะไรทำ มาดูเล่นๆเท่านั้นเองครับผมเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่นะครับผม โอกาสหน้าครับสวัสดีครับ